สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับท่านผู้มีเกียรติและแฟนมวยผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับเตรียมหัวใจของท่านให้พร้อมครับเพราะวินาทีต่อจากนี้คือการปรากฏตัวของบุรุษผู้ที่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจครับท่านท่านผู้ชมเจ้าของฉายาที่กองเชียร์ต่างยกย่องฮะและคู่ต่อสู้ต่างสะพรึงกลัวครับโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับหากจะกล่าวถึงศาสตร์การใช้ศอกในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับคงไม่มีนามใดครับจะเกรียงไกรไปกว่าเขาครับท่านผู้ชมนักสู้จากสำนักศิษย์ไตรภูมิครับผู้เปลี่ยนอาวุธสั้นให้กลายเป็นศาสตราที่คมกริบยิ่งกว่าใบมีดครับโอ้โหนี่ฮะไม่ได้มาเพื่อเพียงแค่ชัยชนะนะครับแต่เขามาเพื่อสะกดทุกสายตาครับด้วยความเด็ดขาดฮะท่านผู้ชมทุกจังหวะที่เขาง้างศอกครับคือความหายนะที่ยากจะหลบเลี่ยงได้ครับโอ้โหจนได้สมญานามว่าพานร้อยศอกเข็มมาท่านผู้ชมนะครับผู้ฝากบาดแผลและบทเรียนอันล้ำค่าไว้บนใบยอดหน้าของคู่ต่อสู้มาแล้วนับไม่ถ้วนครับโอ้ย นี่ครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิครับกับไกรวิทย์ท่านผู้ชมชกกันวันที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับเวทีราชดำเนินฮะ มาดูเกมการชกครับนี่ครับยอดขุนพลใส่กางเกงสีน้ำเงินฮะไกรวิทย์ใส่กางเกงสีแดงครับตัวเล็กกว่ายอดขุนพลเยอะนะครับดูครับ นี่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างหรือเปล่าครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าความมันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมนี่ครับผมหยิบยกมาให้ชอบชมกันอีกสักครั้งครับวางขวาครับสำหรับไกรสุวิทย์ นี่ฮะเดินเข้าหา ยอดขุนพลวางแข้งซ้ายเป็นลำไปหนึ่งทีฮะ ยอดขุนพลตีตัวออกข้างมาวางแข้งขวาคืนครับมา นี่ครับโอ้โหพยายามโดนแข้งฮะ ยกที่สองเท่านั้นตัดมายกที่สองนะท่านผู้ชมโยนเข่าขวายัดเข้าไปครับยอดขุนพลยอดขุนพลนี้ได้เปรียบความสูงนะครับไกรวิทย์นี้ได้ได้เปรียบอยู่ความหนาฮะท่านผู้ชม มา ปาดหัวตัวไม่เท่าครับคู่นี้ เดินมาวางซ้ายครับยอดขุนพล ดูครับยกกาดสูงวางแข้งขวาสวยครับมาไกรสุวิทย์ นี่ครับ โอ้ยอดมวยในอดีตท่านผู้ชมเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกสักครั้งฮะ เดินครับยอดขุนพลตอนนี้ ตีวงกระชับ ตัดเวทีเดินเข้าหาใหม่พยายามจะสับศอกนะท่านผู้ชมเตะขวาขึ้นมาครับไกรสุวิทย์มา ตำนานผ่านร้อยศอกคืนนี้ต้องได้เห็นศอกครับท่านผู้ชม นี่ครับเดินเข้ามาโอ้โหยัดเข่าขวาเตะขวาขึ้นครับไกรสุวิทย์ พยายามเคลื่อนที่ตัวเองอยู่ตลอดครับเตะซ้ายออกมาครับยอดขุนพลฮะ นี่ยังพยายามเกี่ยล่างฮะ ระวังศอกอย่างเดียวครับไกรสุวิทย์ ระวังยังไงไหวฮะท่านผู้ชมยกกาดมาแบบนี้เดินเข้าหาแบบนี้ฮะไม่มีอะไรจะคิดฮะท่านผู้ชม มีแต่ของมีคมเท่านั้นฮะดูครับเดินเข้าหาอย่างนี้ครับยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิจะพยายามจิ้มซ้ายลำตัวครับมา ไกรสุวิทย์เตะขวาคืนออกมาเตะซ้ายโอ้โหนี่ครับโอ้เตะที่ต้นขาขวาของยอดขุนพลฮะ เดินอีกยอดขุนพล พยายามเดินเข้าหานะฮะท่านผู้ชม เกาะให้ได้ครับมา ระยะประชิดนี้อันตรายที่สุดครับเตะซ้ายขึ้นออกมาครับยอดขุนพล ไกรสุวิทย์ รอจังหวะสองอยู่นะครับตอนนี้ วางแข้งซ้ายติดฮะ วางแข้งขวาขึ้นไกรสุวิทย์มาพยายามเวียงออกโอ้โหสวยฮะจังหวะดึงดอกนี้ ยอดขุนพลถึงกับเสียหลักเลยเหมือนกันหมดยกที่สองท่านผู้ชมมาไม่ฮะตัดมายกที่สองครับดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจิ้มซ้ายลำตัวครับ ตำนานพันร้อยศอกครับคืนนี้ต้องเห็นศอกจริงต้องเห็นแผลฮะไม่งั้นนอนไม่หลับครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกฮะมา นี่ครับนำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่าใหม่อีกครั้งเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะ ดูครับ ความคมความ คุณภาพของมวยในอดีตนี่มันโอ้โหมันล้ำค่าจริงๆนะท่านผู้ชม ดูต่อยกที่สามต่อท่านผู้ชมมาฮะ ยอดขุนพลเริ่มจะเดินไวนะยกนี้ เตะขวาขึ้นมาครับไกรสุวิทย์พยายามเตะสกัดอาวุธของยอดขุนพลก่อนครับ นี่วางแข้งขวาสวยครับมา วางซ้ายคืนวางซ้ายคืนเบิ้ลไปสองทีครับโอ้โห ตบด้วยขวาหนึ่งทีไกรสุวิทย์ ยอดขุนพลไม่สนครับเดินเข้าหาตอนนี้ขอเกาะหน่อยได้ไหมครับ เดินเข้ามาจิ้มเข่าขวาสับศอกขวาเอา มามวยศอกโดนศอกครับตอนนี้โดนศอกขวาของไกรสุวิทย์พยายามคืนให้แข้งครับอู้ยอดขุนพล มา เจ้าตัวนี่เปิดก่อนครับศอกครับตบด้วยขวาหนึ่งทีไกรสุวิทย์พยายามจิ้มขวาลำตัว ยอดขุนพลเดินเข้าหาเดินไวครับตอนนี้จิ้มเข่าซ้ายฮะ เดินอุ้ยสับศอกอีกแล้วศอกขวาท่านผู้ชมโอ้โหเตะขวาหนึ่งทีไกรสุวิทย์มา เตะขวาขึ้นครับยอดขุนพลกระโดดเข้ามาสับศอกขวาครับ ไปฮะจิ้มเข่าซ้ายสับศอกขวา ยังไงครับมาจิ้มเข่าซ้ายฮะ โอ้ยนี่ครับโดนศอกท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห สุดอันตรายหวาดเสียวจริงๆฮะตอนนี้ไปสนามนี่นั่งเก้าอี้ไม่ติดฮะต้องลุกขึ้นยืนพร้อมเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ฮะโอ้โหนี่โอ้โหยัดศอกขวายัดเข้าไปไกรสุวิทย์สับศอกซ้ายสับศอกขวาขึ้นครับยอดขุนพล ดูครับไม่มีเลยจะให้คุณครับศอกเท่านั้นครับงานนี้ดูครับสับศอกซ้ายโอ้โหสวยฮะ จิ้มเข่าขวายังไงครับนี่สับศอกซ้ายหนึ่งที ดันฮะดันสับศอกซ้ายโอ้โหกับพอคุณสับศอกขวายัดมาเป็นแผลครับตอนนี้โอ้โหโอ้โหนี่ฮะไปเปิดเสาศอกใส่ยอดขุนพลก่อนนะครับโดนศอกฮะ ตอนนี้ยอดขุนพลปักเคนให้หมดครับศอกซ้ายศอกขวาสะบัดเข้าใส่ศอกซ้ายหนึ่งที นี่ครับยอดขุนพลฮะ ไกรสุวิทย์ก็พยายามคืนได้ศอกนะครับโอ้โหนี่ครับศอกอาชีพกับศอกโฉบฉวย ดูครับเดินเข้าหา สับศอกซ้ายฮะโอ้โหเสียวจริงๆฮะดูครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นปรากฏการณ์ที่มันน่าทึ่งมากครับโอ้โหงัดศอกซ้ายยัดเข้าไป ไกรสุวิทย์ว่ายังไงครับไกรสุวิทย์ว่ายังไงโอ้โหโดนศอกขวาอีกแล้วครับจิ้มเข่าขวาคืนครับไกรสุวิทย์ จับได้แกศอกอย่างเดียวฟันอย่างเดียวครับตอนนี้มาไกรสุวิทย์โอ้โหกรรมการให้แพทย์สนามดูครับว่าแล้วครับโอ้โหงานนี้ต้องมีแผลครับโอ้โหท่านผู้ชมเสียดายครับแม่ภาพไม่ชัดเจนครับแต่เห็นแผลโอ้โหเนี่ยเริ่มเห็นแผลแพทย์สนามขึ้นมาชี้ชัดครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮะ ดูครับ แพทย์สนามว่ายังไงไปต่อได้ครับมาโอ้โหเดินครับตอนนี้เตะซ้ายนำไปครับไกรสุวิทย์ มาโยนแข้งซ้ายโยนแข้งซ้ายคืนกันมา นี่ครับพยายามโยนโอ้โหเตะดอกนี้สวยครับมาเห็นกวาดลานอีกแล้วครับ เดินเข้าหาเตะซ้ายครับโอ้โหโยนจัดเข่าซ้ายคืนออกมาครับ ของยอดขุนพล ดูครับเตะซ้ายฮะ ตบด้วยซ้ายเตะขวาลุยครับมา อุ้ยโดนศอกขวาโอ้โหแกยิ่งศอกยิ่งโดนยิ่งคึกครับไกลไกรสุวิทย์โอ้โหดูครับท่านผู้ชมอุ้ยงัดศอกซ้ายงัดศอกขวา มันหวาดเสียวจริงๆครับโอ้โห แม่โอ้โหกรรมการจดจดจ้องจ้องฮะดูอาการนักมวยนะฮะตอนนี้ โอ้แยกฮะโอ้โหระยะประชิดนี่น่ายับจริงๆฮะท่านท่านผู้ชม ให้แพทย์สนามดูอีกทีครับโอ้โห มาเอาเรื่องครับสำหรับพานร้อยศอกคนนี้ โอ้นี่ครับ เป็นปรากฏการณ์ที่มันน่าทึ่งจริงๆครับเกี่ยวกับการใช้ศอก ของมวยไทยฮะท่านผู้ชม ไกรสุวิทย์ไม่รู้กี่แผลครับตอนนี้ โอ้แผลสนามขึ้นมาดูครั้งที่สองมาไปต่อได้ครับถีบถูกสกัดตรงนี้ยอดขุนพลล่วงลงไปยุงลาครับฮุกด้วยขวาหนึ่งทียอดขุนพลเดินมาสาดแข้งขวา หมดยกที่สามครับโอ้โหนี่เจ้าตัวสะใจฮะโอ้ย โอ้โห เจ้าตัวสะใจครับยืนอยู่ได้ครับอุ้ยมาดูภาพช้านี่ท่านผู้ชม จังหวะต้นยกนี้ดวลแข้งครับ ไกรสุวิทย์นี่ไปเปิดศอกใส่ยอดขุนพลก่อนนะครับมา ไปชวนเล่นศอกครับโอ้โหหลังจากนั้นนี่แกรับศอกอย่างเดียวครับมา เจ้าพ่อคุณใครจะไปเชื่อครับดูฮะ แกศอกนี่เป็นธรรมชาติมากครับท่านท่านผู้ชมโอ้โห เหมือนแบบ โอ้โหจิตหัวใจวิญญาณแกอยู่กับศอกทั้งนั้นครับ มาต่อยกที่สี่ต่อท่านผู้ชมมาฮะคู่นี้จบที่ยกนี้นะครับท่านผู้ชมจบไม่ครบห้ายกนะครับสัง จับตาดูดีครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นฮะนี่ครับเตะซ้ายครับเตะซ้ายยัดเข้าไปไกรสุวิทย์ว่ายังไงครับเตะขวาคืนออกมาเตะซ้ายคืนออกไปครับพยายามเกียร์ครับท่านผู้ชม กิมมาฮะไม่เล่นโอ้โหพยายามจะเล่นวงในครับไกรสุวิทย์แต่เขายากเหลือเกินครับ ดูว่าโอ้โหนี่งานศอกขวาคืนออกไปครับไกรสุวิทย์สวยฮะมา อู้ผมก็มีเหมือนกันฮะมาผมก็พกมาโอ้โหเนี่ยไม่ได้ใส่ซองไว้เมื่อไหร่ครับมา มาระวังครับอย่าไปหน้าร้อยฮะ ผ่านร้อยศอกนี่พยายามจะเปิดแผลอีกแล้วครับมาจังหวะแบบนี้ไปครับยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายเข้าไปหนึ่งที ดูว่าท่านผู้ชม ไม่มีใครยอมใครฮะ ยัดเข่าขวาขึ้นออกมาครับเดินนะตอนนี้ผ่านร้อยศอกพยายามจะหาแผลเพิ่มเติมฮะท่านผู้ชมโอ้โหระวังครับมาเตะขวาขึ้นมาไกรสุวิทย์โอ้โหโดนหน้าไงเหมือนกันฮะ ยัดเข่าขวาพยายามสับศอกซ้ายโอ้โห นี่ฮะแกศอกได้เป็นธรรมชาติมากครับสำหรับพานร้อยศอกคนนี้ยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิท่านท่านผู้ชม โอ้โหดูฮะ มา ผมนี่เพิ่งเคยเห็นนะฮะเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มา เล่ามาอีกครั้งครับโอ้โห ดูฮะ เดินนะสาดแข้งขวาครับยอดขุนพลโอ้โหระยะแบบนี้กลัวโดนศอกเหลือเกินครับมาท่านผู้ชมถอยฮะไกรสุวิทย์ถอยโอ้โหเดินโดนศอกขวาจริงๆฮะโอ้โหตีย้ำมาโอ้ตัวแข็งมาแล้วไกรสุวิทย์โอ้โหดูฮะ โอ้โดนเข่าทั้งศอกครับ โอ้ยัดเข่าขวาครับท่านผู้ชมกระซวกมากระซวกอีกหนึ่งที โอ้โหไกรสุวิทย์ตัวแข็งทื่อไปแล้วนะฮะตอนนี้ ดูครับโอ้ยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายฮะเจ้าพระคุณเจ้าพระคุณช่วยลูกด้วยฮะมาโอ้โหเนี่ยเดินฮะ ดันไอ ยอดขุนพลโหดเหลือเกินครับดูฮะท่านผู้ชม โอ้ไม่เอาครับไกรสุวิทย์หันหลังหนีครับว่ายังไงโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเจ้าตัวสารภาพเองนะฮะท่านผู้ชมไม่เอานะใครจะเอาก็เอาผมไม่เอาด้วยครับโอ้โหไกรสุวิทย์โอ้โหยอดขุนพล โอ้เด็ดขาดจริงๆฮะท่านผู้ชมทั้งศอกทั้งเข่าครับโอ้โหยัดไปตัวแข็งหมดครับไกรสุวิทย์ โอ้ยุติการชกฮะท่านผู้ชม โอ้ไกรสุวิทย์นี่หันหลังให้แล้วนะครับ แต่ก็ก็ยอดขุนพลไม่ซ้ำคู่ต่อสู้นะพยายามสะกิดหลังเรียกมาไม่เอาฮะไกรสุวิทย์ไม่เอาด้วยฮะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะสปิริตนักกีฬาก็มีครับมา โอ้โหนี่ฮะ ดูจังหวะภาพช้าโอ้โหผมผมมีโคตรทึ่งนะฮะยัดเข่าแบบนี้ฮะท่านผู้ชม เป็นใครใครจะไปทนอยู่ได้ครับทั้งศอกทั้งเข่าครับโอ้โหระแวงล่างมาบนครับระแวงบนมาล่างฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดูจังหวะภาพช้าที่ไกรสุวิทย์สารภาพนะท่านผู้ชม เจ้าตัวดึงออกไปเลยครับ นี่ครับหันหลังให้ครับไม่ซ้ำครับนี่ครับโอ้โหยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิปรบมือให้ครับจังหวะแบบนี้ จังหวะทำได้นะครับแต่แกไม่ทำฮะโอ้โหนี่ครับ จบไปหนึ่งคู่ครับท่านผู้ชมมาต่อคู่นี้ต่อระหว่างยอดขุนพลศิษย์ไตรภูมิกับเจริญศักดิ์เกียรตินครชนฮะท่านผู้ชมคู่นี้ชกกันวันที่แปดธันวาคมครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับเวทีลุมพินีครับท่านผู้ชมดูครับยอดขุนพลใส่กางเกงสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ จังหวะต่อยครับมาสวยฮะโอ้โห เจอมวยหมัดครับงานนี้ยอดขุนพล ยอดขุนพลเดินเข้าหาตอนนี้เขาวางแข้งซ้ายไปหนึ่งทีครับเจริญศักดิ์นี่มวยหมัดอยู่แล้วครับเตะซ้ายเข้ามาวูสับศอกขวามาเห็นแล้วท่านผู้ชม จับขาได้ครับตอนนี้ไม่ไม่ทำอะไรฮะยอดขุนพล เดินครับเดินค้ำครับ ถีบออกฮะยอดขุนพลพยายามเดินเบียดคู่ต่อสู้จิ้มซ้ายลำตัวโอ้โหตีวางแข้งซ้ายคืนครับเจริญศักดิ์ ยอดขุนพลจะคว้าคอได้ไหมครับงานนี้ ดูฮะ เดินมาสาดแข้งซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ เจริญศักดิ์นี่ต่อยไปรัดกุมไปนะครับไม่ ผีผลามเข้าหายอดขุนพลฮะ รู้ว่าเขามีดีอะไรครับมา ลอง ยกกาดสูงๆเอาวางแข้งขวาออกไปครับนายท่านชม ตัดมาที่ยกที่สามเลยครับท่านชมหมดยกที่สองฮะมาดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ เป็นการดวลแข้งกันอยู่ครับโอ้โหวางแข้งซ้ายดอกนี้ นี่ฮะเจริญศักดิ์นี้ก็ไวนะครับออกอาวุธได้ไวคมเหมือนกันฮะท่านชมมาต่อยกที่สามต่อฮะนี่ครับ เดินมาครับ ยกเข่าไปหนึ่งทีฮะยอดขุนพล พยายามเดินกดนวมคู่ต่อสู้วางแข้งขวาโอ้โห กดนวมพยายามจะฟันศอกนะครับไม่ใช่อะไรฮะมา ดูครับจับได้ไหมไม่ได้โอ้ย เจอไปหนึ่งเมี่ยงครับมาศอกขวาของยอดขุนพลยัดเข่าขวาคืนด้วยแข้งซ้ายครับเจริญศักดิ์ ดูครับจะรับศอกยอดขุนพลได้ไหมครับเจริญศักดิ์โอ้โหสับศอกซ้ายเฉยแล้วหักพวงมาลัยครับเอาระยะประชิดท่านผู้ชมสับศอกขวายอดขุนพล เริ่มมานะท่านผู้ชม เริ่มจะควักมาใช้แล้ว มา งานไหนงานนั้นครับศอกของแกฮะ
Il plonge pour placer ses coups de coude.
สุดยอดจริงๆครับวางแข้งขวาหลุดครับตอนนี้วางแข้งซ้ายขึ้นกันมาหลุดทั้งคู่ฮะ เดินครับจิ้มขวาลำตัวหนึ่งทีครับยอดขุนพลจิ้มขวาหนึ่งที เจริญศักดิ์นี่ ถอยตั้งรับนะฮะ
Un boxeur
เตะขวานำออกไปครับยอดขุนพล
pas faire d'erreur.
อุ้ยวางซ้ายเต็มร่องเอวครับดอกนี้
Extrême
ยัดเข่าซ้ายหนึ่งที
Que ça il bénéficie
เจริญศักดิ์ยังไม่รีบนะฮะท่านผู้ชม
lui qui a battu une première
นี่ครับวางแข้งขวาเตะล่างครับ
débarrassé de Jean Christian.
เดินเข้ามาเฉยแล้ว พยายามจะสับสองโดนแข้งก่อนครับไอ้ยอดขุนพล
Pour ses deux premières
จับได้ไหมอีครับสับศอกขวาโอ้โหคุณพระช่วยครับมาแกศอกแบบนี้ครับ แกบทจะเอาแกคิดแกแกดิ่งดิ่งดิ่งเข้าไปฟันเลยนะฮะ วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายคืนออกไปเหมือนกันฮะ มา เดินมาครับ
Que Dida est un peu crispé.
เดินเข้าหายอดขุนพล
Teste pour
ตัดเวทีเข้ามาครึ่งเวทีตอนนี้ เจริญศักดิ์ก็ถอยถอยตั้งรับนะฮะวางแข้งขวาเต็มร่องเอวครับ
dessin stratégique du Thaïlandais
เดินนะ จังหวะโอ้โหแม่กลัวศอกเตะโอ้โหเตะสูงครับแม่แข้งซ้ายตรงนี้
travaille
เล่นการคอนะฮะโยนเข้าโอ้ยแข้งซ้ายสวยครับมาเจริญศักดิ์ เตะเขาเต็มร่องเอวของยอดขุนพลเลยเหมือนกันฮะ
Beaucoup de coups, Dida. Pas assez en tous les cas.
ดูครับจังหวะใครดีใครได้ฮะจังหวะแบบนี้ฮุกขวาหนึ่งทีเตะตามด้วยแข้งซ้าย ยอดขุนพลไถนะครับว่ายังไงวางแข้งซ้ายคืนออกไปครับเต็มหน้าอกครับดอกนี้โอ้โหกองเชียร์ชอบใจครับไม่รู้ราคาเป็นยังไงครับยุคนั้นในสมัยนั้นนะท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะความรู้สึกมันเป็นอย่างที่ผมกล่าวไว้หรือเปล่าครับ
Le Thaïlandais qui trouve assez souvent le flanc de Dida.
เดินนะยอดขุนพลวางแข้งซ้ายคืนครับเจริญศักดิ์ เป็นการดวลอาวุธอยู่ห่างๆครับเตะซ้ายคืนออกไป นี่วิ่งเข้ามาจิ้มซ้ายลำตัว งัดเข้ามาครับ โอ้โหยัดเข่าซ้ายฮะโอ้โหแกกระทุ้งทีนี่สะดุ้งฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนเอาเจริญศักดิ์คืนในแข้งซ้ายเหมือนกันยอดขุนพล ไม่มีใครยอมกันนะครับ งานนี้
Bien avec les poings en particulier.
ดูฮะ โอ้โห คนดูนี่นั่งเก้าอี้ไม่ติดครับโอ้โห มา
Il faut qu'il se lâche,
เสียงเชียร์กระหึ่มมาท่านผู้ชมโอ้โหต่อยนี่ครับต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายตามของเจริญศักดิ์สวยครับหมดยกที่สามครับท่านผู้ชมโอ้โห มวยยุคก่อนๆนี่ยุคมวยไทยยุคทองจริงครับมาดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ นี่จังหวะโอ้โหสับศอกดอกนี้ ศอกขวาแกนะครับ ต้องได้ใช้ศอกครับยอดขุนพล พรานร้อยศอกฮะท่านผู้ชม
Tout à l'heure, Jean-Claude Van Damme
มาต่อยกที่สี่ต่อท่านผู้ชมคู่นี้ชกกันห้ายกนะท่านผู้ชมครับ เป็นประวัติศาสตร์ครับที่ว่าแกสามารถครองเข็มขัดแชมป์ได้ถึงสองสนามครับโอ้โห โอ้โหจังหวะดวลแข้งครับมาโอ้โหยกขาได้ไวมาเตะซ้ายหูสวยครับเจริญศักดิ์วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับแม่ยอดขุนพลไม่ยอมฮะ มา นี่ไม่ปล่อยราคาไปไกลครับ โยนเข้ามาเตะซ้ายคืนเอาไปครับยอดอาเจริญศักดิ์ครับ
Il était blessé au coude et il a bien fait
นี่วางแข้ง ซ้ายครับสกัดไปครับเยา เตะซ้ายขึ้นเหมือนกันยอดขุนพล
de ne pas s'aligner malgré son désir
เดินเข้ามาแบบนี้ระวังศอกครับนี่สับศอกขวาหนึ่งทีครับทักไม่ได้ครับโอ้โหทักเป็นสกิดฮะมา อู้เตะขึ้นยอด
Là, il s'est bien entraîné ces derniers mois.
หน้าเฉยแล้วครับอู้เตะ ขวาดอกนี้
Auparavant, il était
เตะซ้ายครับยอดขุนพล ไป
Il avait aussi
ดูครับเจริญศักดิ์ยังไงครับมา
passé trois cents mètres
ยัดเข่าซ้ายเตะหลุดครับ ดอกนี้
de cinq ans en Thaïlande.
อู้เนี่ยต่อยซ้ายมาเจริญศักดิ์ฮะ จังหวะต่อยนี้แกมีลุ้นนะของเจริญศักดิ์ครับท่านผู้ชม จับได้ฮะระวังฮะศอกระยะประชิดครับจะทำงานฮะ
C'est par les poings que doit venir le salut pour Dida.
ต่อยฮะ กองเชียร์บอกสั่งให้เดินนะ <laughs> โอ้โหเอา มา นี่วางแข้งซ้ายครับยอดขุนพล วางแข้งซ้ายหนึ่งดอกสวยครับโอ้โหดอกนี้ตามด้วยศอกขวาครับมา
Mauvaise période encore pour le Français,
เตะซ้ายยังติดครับสำหรับเจริญศักดิ์ดอกนี้
avec un Thaïlandais qui est très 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 précis.
เดินวงในว่ายังไงครับจิ้มเข่าซ้าย
Enchaîne maintenant les middle kicks jambes droite
ดัน ยกเข่าซ้ายมาเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับมา ยอดขุนพลวางแข้งขวาขึ้นออกไป ต่อยซ้ายมาครับเจริญศักดิ์จิ้มซ้ายโอ้โหยัดเข่าแบบนี้อียัดเข่าแบบนี้โอ้โหสวยฮะ ต่อยซ้ายขึ้นออกไปครับเจริญศักดิ์ ดวลและอาวุธกันใกล้ๆระยะประชิดแบบนี้นะท่านผู้ชมหัวชนกันแบบนี้ครับโอ้โห ดูครับ เข่าใครแหลมเหมือนกันโอ้โหสับศอกขวาสับศอกซ้ายยอดขุนพลฮะไม่เล่นเข่าซะแล้วครับแม่เห็นเอาดีทางศอกอีกแล้วครับโอ้โหงัดศอกขวาตรงนี้ ฟันเข้ามาครับโอ้โห
Et essayer de placer cette droite,
มา ยับหมดครับตอนนี้
mais il est contré
ยับไหมฮะเจริญศักดิ์ยับไหมกระทุ้งเข่าขวายับนี่ฟันศอกคืนครับเจริญศักดิ์ ไม่กลัวนะฮะเตะซ้ายขึ้นมายอดขุนพล เดินเข้าหาฮะตอนนี้เจริญศักดิ์ดูจิ้มเข่าซ้ายสวย กองเชียร์เก่งมาแล้วท่านผู้ชมมา ดูฮะ วางแข้งขวาขึ้นครับ
Cherche à enchaîner un coup de
นี่ยกเข่าซ้ายขึ้นออกมาเจริญศักดิ์
La technique du Thaïlandais pour se sortir
เดินฮะ เดินอย่างเดียวครับเจริญศักดิ์ตอนนี้โอ้โหยัดเข่า
l'espace.
ศอกขวาท่านผู้ชม
Très violent maintenant.
โอ้โหแกรอดักศอก อย่าเผลอนะกายจะตกนะครับยอดของเจริญศักดิ์ฮะ
Et encore une projection.
วางไงวางแข้งซ้ายหนึ่งทีครับมา จับแล้วฮุกด้วยขวามาท่านผู้ชมวางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายเบิ้ลไปสองทีวางแข้งซ้ายหนึ่งที กูค้ำได้ระวังศอกฮะ ตีโอ้เตะซ้ายขึ้นการคอเตะซ้ายขึ้นการคอสองแข้งครับโอ้โห มา โอ้โหโหดจริงๆครับยอดขุนพล
Champion-là est
สิทธิ์ไตรภูมิมา
très difficile à boxer, mais il en
นี่ครับ หมดยกที่สี่ฮะท่านผู้ชมโอ้โห
l'épreuve.
มาดูภาพช้า จังหวะดวลแข้งกับดวลเข่านะครับยกที่สี่ ศอกนี่มีปะปลายครับมา ยอดขุนพลอาจจะลืมศอกไปเลยหรือเปล่าครับมาจังหวะสนุกอยู่กับเข่ากับแข้งฮะ นี่ครับจังหวะสับศอกซ้ายนะท่านผู้ชม
Et il fait très peu d'erreurs, le Thaïlandais. Très, très peu d'erreurs.
ไม่ต้องบอกครับงานนี้งัดศอกอย่างเดียวครับต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายท่านผู้ชมครับเวทีลุมพินีครับ ในวันนั้นครับท่านผู้ชม เดินครับ เจริญศักดิ์ต้องเดินครับงานนี้
Le français pour l'empêcher d'appliquer.
เหนื่อยหน่อยนะฮะเตะซ้ายดอกนี้ไม่ถึงครับมาวางแข้งซ้ายสวยครับโอ้โห แกดักโดยแข้งซ้ายนะครับยอดขุนพลพยายามจะวิ่งเข้ามาฮะ ยัดเข่าไปหนึ่ง ที
Sortir le coup de coude de Dida.
เตะซ้ายคืนออกไปมาสวยฮะเจริญศักดิ์เตะซ้ายหนึ่งแข้งโอ้โหเตะฮะมา เตะครับ
Et là,
วางเบิ้ลแข้ง ซ้าย
enchaîné par un crochet du droit Dida qui
นี่โอ้โหศอกกลับฮะโอ้โห ยอดขุนพลครับแม่ศอกกลับ
a pas pris de plein fouet le visage du Thaïlandais, mais en technique pure de boxe thaï,
อู้เจ้าพ่อคุณคุณ พระครับมา จับรวบปีครับตีฮะโอ้โหตีเอาเหลี่ยมมาส่งครับ
le Thaïlandais est
จังหวะแบบนี้
assez nettement supérieur, je dirais.
ตีโอ้โห เหนื่อยนะครับเจริญศักดิ์มา โอ้โหยอดขุนพล
C'est lui le patron de ce genre euh, d'accrochage.
เริ่มแต่งตัวนะยกที่ห้านี่ยมยัดเข่าซ้ายโอ้โหเจ้าพ่อคุณ
Et oui,
แม่กระทุบเข้าไปครับเข่าซ้ายดอกนี้
un accrochage fondamental dans les règles du Muay Thai, parce que
สะเทือนนะเตะซ้ายขึ้นการคอ สับศอกขวาหนึ่งที
ça compte beaucoup de points. On travaille encore à corps comme ça et les coups de genoux.
อุ้ย มา จับได้ครับรวบไปครับตี เอาไปทิ้งไหมไม่ทิ้งครับตีครับตีตีครับ <laughs> ตีตีเอาเหลี่ยมมาส่งฮะมา ตีเอาเสียงเชียร์ท่านชมมานี่ครับ กรรมการ แยกครับ
Ce ne sont pas comme des knockdowns en boxe anglaise, ça
อุ้ยไม่ ยอมครับ เดินนี่ครับยอด ขุนพล
mais ça compte quand même.
ไม่มีผ่อนหนักผ่อนเบาฮะ เจริญศักดิ์ว่ายังไงครับ
Cherche
วางแข้งซ้าย
l'épreuve.
วางแข้งซ้ายครับวางแข้งซ้ายครับอุ้ย วางแข้งซ้ายอุ้ยไม่ถึงฮะท่านชม
Il y a même eu un
สปริงขาดีเลยครับแม่แกวางแข้งเบิ้ลไปสามที
du Thaïlandais
โดนแข้งซ้ายคืนออกมาครับ ดูว่าจะเข้ายังไงครับเจริญศักดิ์งานยากสิครับแบบนี้
Fin de la reprise.
เดี๋ยวเตะขวาขึ้นบนครับมา ระวังศอกครับเจริญศักดิ์ อย่าไปเพลินกับเข่าเข้ามา
C'est de faire Dida,
นี่ครับ
mais face à
จับวงในครับตี
maître technicien.
ตีครับ โอ้โห
Oh, les
นี่วางซ้าย
sur la tête de
หลบได้ฮะโอ้โห
C'est la seule façon
ขาไม่พลาดเชือกครับสำหรับยอดขุนพลฮะท่านผู้ชม
cela. Il gagne du temps maintenant, le Thaïlandais.
ดูฮะ
Il sait
เดินอีกแล้วครับ อุ้ยสับศอก
les cartons des juges sont pour lui.
ซ้ายฮะดักไว้เตะซ้ายหนึ่งแข้งครับ เจริญศักดิ์พยายามขึ้นในแข้งซ้ายด้วยครับแต่เตะเตะยังไม่ค่อยเข้าเป้านะท่านผู้ชม แกเตะสะบัดไปเรื่อยนะฮะ ราคานี้อาจจะ เป็นรองหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ต้องเดินอีกครับสำหรับเจริญศักดิ์ฮะ นี่วางซ้ายหลุดเหมือนกันครับมาเจริญ ยอดขุนพลครับโทษทีฮะโอ้โห เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายยกที่ห้าท่านชม
Cherche en plus à énerver un peu Dida pour lui faire faire des fautes.
ว่ายังไง ครับ มีอีกไหมครับเจริญศักดิ์
Voilà, belle esquive.
ให้ยกขาไม่ขึ้นครับตอนนี้โอ้โห
Dida va chercher cette droite plongeante
เตะซ้ายก็ยังติดนะฮะ
souvent possible.
ยอดขุนพลติดชึ่ง
Il lui reste pas beaucoup de temps.
รอครับปลายยกห้าตอนนี้ มาไม่ทำแล้วครับยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิ เจริญศักดิ์ก็หาทางเข้าไม่เจอครับตอนนี้ โอ้โหแข้งก็ยังไม่ปฏิปต่ออาวุธหมดยกที่ห้าท่านผู้ชมครับมานี่ฮะ และนี่แหละครับคือภาพที่ทุกท่านได้เห็นไปนั้นครับไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เพื่อชัยชนะครับแต่มันคือจิตวิญญาณของชายที่ชื่อว่ายอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมย้อนรอยตำนานผ่านรอยศอกไปพร้อมกับเราอีกครั้งครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดี